กินเจ 吃斋 หรือ 吃素 ภาษาจีนใช้คำไหนดีไปดูกันค่ะ เริ่มกันที่คำว่า 吃斋 吃斋 คำนี้หมายถึงกินเจนะคะ ก็จะเป็นคำที่ค่อนข้างหนักไปทางด้านศาสนานะคะ คือมีความเคร่งนั่นเองเนาะ ก็จะเป็นการถือศีลกินเจ ซึ่งถ้าเกิดว่าใช้คำนี้เนี่ย เขาก็จะมักไม่กินในช่วงเวลาหลังเที่ยงเป็นต้นไปด้วยนะคะ ส่วนคำว่า 吃素 นะคะ ก็หมายถึงการกินมังสวิรัตินะคะ หรือใช้กับการกินเจก็ได้เหมือนกันเนาะ ซึ่งคำว่า 吃素 นะคะ คนจีนมักจะคุ้นเคยมากกว่ากับมากกว่าคำว่า 吃斋 นะคะ ในอาหารร้านอาหารจีนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปบอกเขาว่า 吃斋 นะคะ เขาจะค่อนข้างงงนิดนึงนะคะ ก็ถ้าเป็น 吃素 เขาจะเข้าใจมากกว่านะคะ เพราะว่าที่จีนเขาไม่มีเทศกาลกินเจนั่นเองนะคะ